ไอ้คำว่ารักรถแล้วไม่ขายรถนี่นะครับ ที่บ้านต้องมีหลายคันแล้วก็มีรถใหม่ด้วยนะครับ มาดูแลร่างกายครับก่อนที่จะไป ทิเบต แล้วก็เอเวอเรสต์เบสแคมป์ อีกเดือนธันวาจะไปแชงกีล่าย่าติ่งเต๋อชิง ตอนนี้กำลังขับรถมาแช่น้ำพุร้อนครับมันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวครับ เวลาแช่น้ำพุร้อนเนี่ยมันก็สบายกล้ามเนื้อมันก็คลายคลายนะครับไม่ได้แก่นะครับ ไม่ <laughs> ได้แก่ไม่ได้แก่นะครับแต่มันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลยนะเออวันนั้นเห็นหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะไม่ได้ไม่ได้ดูนะแต่มันมีเขาเรียกอะไรอะภาพ
ไฮไลท์
ไฮไลท์ขึ้นมาว่าพี่ก้องกับน้องใบเฟิร์นอะประมาณเนี้ยนะพี่ก้องเขาก็เหมือนกันด่าเขาดามทั้งตัวแล้ว <laughs> พี่ก้องนี่มันตัวแทนผมชัดๆเลยนะผมก็ดามนะคาดพุงคาดอะไรต่างๆเนี่ยชอบนะครับเห็นใบเฟิร์นเขาก็บอกว่าโอ้พี่ต้องคาดทั้งตัวพี่ไม่ได้แก่ พี่ไม่ได้แก่แต่หลังของพี่เนี่ยถ้าคาดแล้วมันจะดูมันจะอะไรนะมันจะรู้สึกว่ากระชับก็เหมือนผมเลยผมก็ไม่ได้แก่ที่คาดอยู่ข้างใน
กระชับ
เพราะว่าถ้าคาดแล้วเนี่ยนะครับมันจะดูกระชับนะครับไม่ได้แก่จริงนะเออใครเขาเขียนเรื่องให้ขนาดนี้มันใช้ได้เลยนะจริงๆกล้องพี่ก้องนูโวเนี่ย ก็อายุมากกว่าผมนะแต่ไอคนนี้มันหล่อมากเลยนะ พี่เขานี่ยังหล่อมากเหมือนพี่พีททองเจือนะครับ ผมนี่ถ้าไปยืนกับพี่พีททองเจือนี่เขาต่างกับผมหนึ่งปีผมนี่ดูแก่มากเลยนะแต่ว่านะเขาดารานะอันนี้โบ๊ะไม่เคยโบ๊ะอะไรเลยเนี่ยครีมเคิร์มไม่เคยใส่เลยนะครับไม่ค่อยดูแลหน้าตาตัวเองเท่าไหร่เมียก็บ่นเรื่อยนะ ว่าให้ให้ไปทำหน้ามันจะได้ใส ใสเหมือนบอสอะไรของเขาเนี่ยแหละที่เขาใส่กันอะไรใสโบ๊ะเลยนะ เอานะมันบุคลิกคนไรมันก็แตกต่างกันผมชอบแบบ เหี่ยวเหี่ยวเหมือนนิรุตสิริจันยาอันนั้นเขาเหี่ยวไหมเออก็ก็รู้สึกมันก็เขาก็ปล่อยหน้าไปไปตามนั้นน่ะนะครับนิรุตสิริจันยานี่ก็ไอดอลเหมือนกัน นะครับไอดอลเรื่องดูแล
เขายังหล่ออยู่เลย
ดูแลเรื่องสุขภาพ
เขากินข้าววันละมื้อ
เหรอ
เออ
ทำไม่ได้ให้เขาทำไปก่อนแล้วกันเออกินข้าวกินวันละวันละมื้อถ้าทำได้มันก็โอ้โหเอาสองมื้อก่อนแล้วกันนะ เออจริงอ่ะมื้อหนึ่งก็เช้าแปดโมงอีกมื้อหนึ่งถ้าได้สักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยนะ ก็โอเคอ่ะเออถ้ามันได้นะแล้วมื้อเย็นไม่ต้องกินไปถ้าได้ก็ดีแต่อีกหน่อยต้องทำเพราะว่าพออายุเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับร่างกายต้องดูแล ร่างกายต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักต้องลดลง สุขภาพการนงการนอน ในหนังเรื่องเรื่องนั้นพี่ก้องเขาก็พูดว่าอย่ารบกวนพี่นะเล่นเอาน้องใบเฟิร์นในหนังนี้อ้าปากค้างแล้วเออเราไม่ต้องทำอะไรเหรอคืนนี้เออเดี๋ยวพี่จะนอนแล้วนะแล้วอย่าทำอะไรเสียงดังนะเพราะถ้าพี่ตื่นแล้วพี่หลับยากว้า มันเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับผมนี่ก็ชอบนอนเร็วนะครับประมาณสักสองทุ่มนี่ก็กอดหมอนข้างดู ดูคลิปผมชอบดูคลิปประวัติศาสตร์สลับกับคลิปเรื่องรถยนต์นะครับวันนี้รถยนต์มากไปแล้วก็เอาประวัติศาสตร์ชอบเรื่องประวัติศาสตร์ดูมากนะหลายสำนักยืนพื้นก็มีประวัติศาสตร์นอกตำราของท่านนู้นท่านนี้บ้างนะครับก็ดูไปเรื่อยๆมีของอาจารย์สุจินต์อีกนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับนะดูไปเรื่อยๆเพื่อจะเข้าใจประเทศไทยเรามากขึ้น ตอนนี้กำลังขับไปน้ำพุร้อนสันกำแพง
อืม
เฮ้ยน้ำพุร้อน ดอยสะเก็ดนี่บางทีปากมันพูดผิดนะ เออใจเราคิดถึงตรงนี้แหละแต่ปากเราไปพูดถึงตรงนู้นอ่ะเออมันคนเรามันเดี๋ยวนี้พอมันสมาธิมันเป็นอย่างเงี้ยพูดผิด ที่อาจจะคิดถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเอาไปพูดถึงแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
มันก็เป็นไปได้อีกอ่ะมันก็เป็นไป่ได้อีก
ใช อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะ
เออไม่ได้เข้าข้างแต่ว่ามันเป็นไปได้อีกบางที
มัน มันพูดผิดหลายรอบอ่ะ
บางทียังยังเนี่ยทะเลาะกับเมียเราเนี่ยเอาก็เมื่อกี้ฉันพูดอย่างเงี้ยเมียบอกไม่ใช่พูดอีกอย่างอ่ะกอเทปดูไหมเออเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้เทปกันแล้วกอเทปดูไหมกอเทปดูเปล่า
ก็
เออว่าเออย้อนดูกล้องว่าว่าพูดว่าอะไรก็เมื่อกี้ก็ชัดๆเลย
ย้อนดูกล้อง
น้ำพุร้อนสันกำแพง น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดครับเพราะน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนี่มันใกล้ แล้วก็อย่างก็ไม่เสียค่าเข้าด้วยไปถึงก็ไปไดเรกแช่ได้เลย แช่เสร็จก็นวดเท้าต่อได้อีก ผมมีคุณยายที่สาวๆอยู่นะครับสาวเลยนะ เป็น คนที่บีบเท้านี่ ได้บีบน่องนี่ สั่นเลยนะกำลังนิ้วของคุณยายนี่เขา แก่กล้ามากเลย นะถ้าไปเซ็นทรัลนี่ก็จะไปหลับรออยู่แถวๆนวดเท้า ตรงเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนั่นแหละลูกเมียไปเดินส่วนเราก็คือหลับ ไม่รู้กลหรือเปล่า รถยนต์ที่ใช้ในการเดินทางนะครับนะตอนนี้ผมเอา bmw ห้าสองศูนย์ ดี g30 มานะครับทำไมผมต้องพูดว่า ห้าสองศูนย์ ดี แล้วก็ต้อง g30 ด้วยนะครับคือ ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ย มันมีทั้งรุ่น เบนซินไฮบริดแล้วก็รุ่นดีเซลล้วน ผมซื้อรุ่นนี้มาเนี่ยเป็นมือสองนะครับที่สภาพดีห้าปีเขาเขาไม่ใช้แล้วผมก็สอยต่อมามาดูแลต่อ ผมก็จะเชิญชวนนะทุกท่านนะครับรุ่นนี้นะผมบอกได้เลยนะ ถ้าคุณอยากจะซื้อเก็บนะครับแนะนำเลยนะครับ g30 เครื่องดีเซลคุณลองแต่คุณต้องหาสภาพที่ดีหน่อยของผมอาจจะโชคดีที่ว่าเออโอเคคนเก่าเขาที่บ้านมีรถหลายคันนะเขาปล่อยคันนี้มาผมก็ สอยเก็บเลยเดี๋ยวหลบซ้ายนิดนึงนะครับคือถ้าสมมุติว่า คุยเนี่ยความเร็วผมจะลดลงนะความเร็วจะลดลงไม่ไม่ได้ขับเร็ว นะครับมันจะเพลิน คุยไหนอ่ะ
หึ
ไอ้นี่ก็คือ คุยไหนนี่นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคุยคุยถึงไหนไม่ได้แก่นะ
รถรถรถ
พี่ก้องไม่ได้แก่รถเนี่ยเราก็รู้ว่ารถอะไรเออ
รถคันเนี้ย รถคันเนี้ย
เออไม่ได้แก่นะแต่พี่ก้องจำอะไรไม่ค่อยได้บางทีมันก็หลุดหลุดอยู่นะครับหนังเรื่องนี้สะท้อนสวได้ดีมากเลยนะฮะ เออ แต่พี่ก้องแย่นะคืนเข้าหอวันแรกพี่ก้องไม่ทำการบ้านนะ
ไม่ทำเลยทั้งเรื่อง
ไม่ทำเลยทั้งเรื่องเลยเหรออ๋ออย่างเงี้ยผิดปกติแล้วเว้ย
เออ
เห็นน้องใบเฟิร์นขนาดนี้นี่ เป็นผมผมยังไงก็สู้จนตายวะ <laughs> ประมาณนั้น อ่ะคุยถึงเรื่องรถกันต่อนะครับ รถยนต์เนี่ยนะครับอย่างผมเคยบอกในคลิปก่อนๆนะครับรีโวเป็นรถทำงานนะครับรถทำงานของผมนะครับ ซิตี้อันนี้ยกให้ลูกละนะครับเป็นรถใช้งานนะครับรถใช้งานสปอร์ตไรเดอร์เป็นรถใช้งาน ซีวิกเป็นรถใช้งานส่วนคันนี้ บี เอ็ม เป็นรถออกงาน <laughs> นานๆใช้ที ก็แนะนำให้ทุกท่านซื้อนะครับโดยเฉพาะบางท่านที่แบบว่าที่บ้านไม่ใช่ ที่จอดรถไม่ใช่ปัญหาเนี่ยนะครับท่านซื้อเก็บได้เลยแล้วก็บำรุงพร้อมไปกับบก.ได้เลยคันนี้นะครับคันนี้ผมบำรุงอะไรบ้าง คุยซ้ำๆอย่างเงี้ยเนี่ยเผื่อบางท่านเพิ่งเข้ามาอาจจะไม่เคยได้ยินมันก็เปลี่ยนถ่ายนะครับหมด บี เอส ไอ ของ บี เอ็ม แล้วนะครับคราวนี้ก็ปลดล็อกแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองใช้ Liqui Moly นะครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับใช้สาร Adapt ล้างหัวฉีดนะครับใช้สาร Additive นะครับของ Liqui Moly ใส่ Ceratec เคลือบห้องเครื่องยนต์นะครับ ล้างน้ำเฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ flushing เปลี่ยนกรองเกียร์คือพวกนี้ทำหมดเลยนะครับทำหมด set zero หมดนะครับนี่เหลือน้ำยาหม้อน้ำนะเพราะก็เชื่อมั่นว่าทางศูนย์เขาก็ไม่ได้ถึงขั้น flushing นะครับเดี๋ยวก็ตรวจสอบไปเรื่อยๆคือรถยนต์เนี่ยนะครับมันก็ต้องบำรุงเหมือนร่างกายคนเราเนี่ยแหละแล้วผมเชื่อว่า ก็จะอยู่ได้นานคือตอนนั้นที่ตัดสินใจซื้อคันนี้ก็เพราะว่า เก็บยาวเก็บยาวก็หมายความว่าอาจจะวันนี้ห้าเนาะหกละหกหกปีกว่าละก็วางไว้สิบห้าปียี่สิบปีถ้ามันไม่ขายมันก็ไม่มีมูลค่าแล้วนะก็เท่ากับผมโยนรถทิ้งเลยก็คือโยนเงินทิ้งมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าไปซื้อที่ดินราคาที่ดินก็จะเพิ่มขึ้นซื้ออย่างอื่นนะครับทองคำมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่คิดอย่างนั้นหมดไม่ได้นะครับไม่งั้นรถยนต์ที่บ้านก็จะไม่มีรถใหม่เลยนะครับที่บ้านก็ขับรถ ยี่สิบสามสิบ ปีกันไปทุกทุกคันเลยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ของอย่างนี้มันต้องมีนะฮะแล้วก็คนที่ยัง ลักษณะว่ามีงานมีการมีหน้ามีตาที่ยังต้องติดต่อทางสังคมอยู่เนี่ยนะครับ ผมว่ามันก็จำเป็นนะคำว่าสังคมเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นหรอกรถยนต์เป็นโอ้โหแล้วถ้าเกิดผมไปขับรถเก่างักเลยอย่างเงี้ยนะครับคันละตอนนี้ราคาตลาดหรือ แปดพัน บาทอย่างเงี้ยนะครับนะอะไรรถละ แปดพัน บาทอาจจะเป็นการแลนด์อัลติมา อย่างเงี้ยนะไหวเหรอนะครับโตโยต้ารุ่นแรกๆเลยอย่างเงี้ยโซลูน่าอย่างเงี้ยผมก็ไม่ discredit นะแต่มันไหวเหรอบางอย่างมันก็เอาเข้าสังคมไม่ได้นะครับคุณลองคิดดูนะครับบก.วิเชษฐ์เดินเดินลงมาคุณไม่เคยเจอผมมาก่อนเลยอยู่ๆเดินลงมา แล้วก็โอ้โห บก.กับรถรุ่นนี้นี่มันรถเหลือ แปดพัน บาทแล้วนี่ว่าโอ้อ๋อผมก็จะพูดว่าผมเป็นคนชอบรักรถผมไม่ขายรถแต่ที่บ้านผมมีคันสองคันไอ้คำว่ารักรถแล้วไม่ขายรถนี่นะครับ ที่บ้านต้องมีหลายคันแล้วก็มีรถใหม่ด้วยนะครับไอ้ส่วนรถคันเดิมเนี่ยเป็น retro car หรือ classic car เนี่ยต้องเก็บไว้ไอ้อย่างนั้นโอเคนะครับซื้อไว้คุณอาจจะซื้อโฟล์กนะครับซื้อรถฟอร์ดมัสแตงรุ่นเก่ามาแต่งมาเก็บซื้อแลนด์ครูเซอร์นะครับรุ่นนั้นรุ่นนี้มาเก็บอย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้ได้แล้วที่บ้านก็มีรถใหม่มีแรปเตอร์มีอะไรแต่ไปต่างๆนะครับมีเบนซ์มี บี เอ็ม มีวอลโว่นะครับอันนั้นก็ ไอ้ไอ้ที่เราชอบรถเก่าก็ให้มันเก็บไปเป็นรถสะสมรถคลาสสิกแต่ไอ้ที่รถใช้งานปัจจุบันมันก็ต้องมี นะครับรถใหม่ๆมันก็ต้องมี ผมบอกบางทียอมรับเลยนะว่าบางทีผมเห็นรถคนนี้นะเดินก้าวเข้ามาก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันนะแต่เฮ้ย เขามีคันนี้คันเดียวเองเหรอโอ้โหนี่มันเก่ามากแล้วนะคันนี้มันเก่ามากแล้วนะมันทำให้ เขาเรียกว่า first impression น่ะที่เห็นน่ะนะครับมันมันไม่ใช่คุณลองดูสินะครับถ้าดารานะครับหรือว่าคนมีหน้ามีตาในสังคมเนี่ยก้าวลงเดินมาจากรถ แปดพัน บาทเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรถที่ซื้อมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือนะครับตอนนี้เขาอายุหกสิบแล้วเขาก็ขับคันนี้อยู่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับแต่เขาอาจจะมีทรัพย์สินอาจจะมีรวยก็อะไรก็ตามนะครับไอ้คำว่ารวยเนี่ยนะครับถ้ารวยจริงๆเลยเนี่ยครับไอ้เงินแค่นี้มันก็คงไม่มีปัญหาที่จะจัดรถใหม่ นะครับแต่บางคนอาจจะรวยพอประมาณแล้วก็ประหยัดก็ต้องดูด้วยนะถ้าคุณไม่แคร์สายตาสังคมเลยก็ไม่ว่ากันจัดไปนะครับแต่ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลาย ส่วนหนึ่งนะครับในสังคมที่ยังต้องแคร์ในสายตาสังคม ในการ first impression ที่เห็นนะฮะอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนผมไม่เจอนะเออเฮ้ยอาจารย์จตุพลชมพูนิชเนี่ยเขาไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยหอการค้าผม นะครับคุณลองคิดดูดิถ้าตอนนั้นน่ะอาจารย์จตุพลก้าวลงมาจากรถสี่สิบปีเก่างักๆเลยนะเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มิตซูบิชิแชมป์ก็ได้นะตอนนั้นรุ่นนั้นผมเก่าละนะครับเครื่องพันสามแล้วสีถลอกถลอกดูแล้วผมจะจะคิดยังไงจะคิดยังไง นะแต่วันนั้นแกก้าวลงมาจากเบนซ์เออภาพลักษณ์ของแกก็เลย แกก็เป็นนักพูดที่เก่งอยู่แล้วนะครับมหาวิทยาลัยหอการค้าของผมก็เชิญไปเขาก็เป็นนักพูดที่เก่งอยู่แล้วแต่พอเขาก้าวลงมาจากเบนซ์ผมมีความรู้สึกว่าเออใช่เขาต้องลุคนี้เลยนะครับลุคนี้เลยที่ที่เราคาดหวังเขานะครับเขาต้องมาจากลุคนี้อันนี้ก็จริงนะครับผมพูดไปนี้คนรถญี่ปุ่นเริ่มกัดกัดฟันกรามแล้วหมั่นไส้หมั่นไส้คุณก็ฟังหูไว้หูนะครับคุณก็ฟังไว้ด้วยนะฮะ เราต้องยอมรับว่ารถยุโรปเนี่ยนะครับมันเพิ่มภาพลักษณ์ความภูมิฐานอะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมเข้าไป ไม่งั้นผมก็ซื้อรถรถญี่ปุ่นแล้วในราคาเนี้ยนะครับผมก็อาจจะไปซื้อรถญี่ปุ่นป้ายแดงใหม่ๆเลยก็ได้นะครับแต่คือรถญี่ปุ่นเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ โมเดลมันเปลี่ยนใหม่แล้วมันเปลี่ยนบ่อยจนเราจำโอ้โหที่เปลี่ยนแล้วเหรอเปลี่ยนอีกแล้วเหรออย่างแคมรี่ตอนนี้เปลี่ยนมาอีกแล้วเหรอก็เหมือนกับแวบๆเพิ่งเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยจนกลายเป็นว่าไอ้รุ่นเก่าๆนี่ตกรุ่นเร็วมากส่วนรถยุโรปเนี่ยนะครับบางรุ่นเรามองไม่ออกเลยนะว่ามันตกรุ่นหรือไม่ตกรุ่น ยิ่งตอนนี้ผมไปมองเบนซ์บางรุ่นเนี่ยอันนี้มันตกรุ่นแล้วเหรออ๋อมันมีรุ่นใหม่รุ่นใหม่แล้วอ๋อแต่รุ่นนี้มันก็ยังดูดีอยู่อันนี้คือความคลาสสิกของรถยุโรปนะแต่รถยุโรปเราก็ต้องดูแลดูแลให้ดีดูแลให้ดีก่อนอื่นเลยนะครับรถยนต์เนี่ยนะครับอย่างรถที่บ้านผมเนี่ยไม่ว่าจะเก่าจะใหม่ ให้สะอาดเข้าไว้ก่อนนะครับ body ข้างนอกให้สะอาดไว้ก่อนกระจกสะอาดประตูสะอาดล้อสะอาดไม่ให้เขรอะไม่ใช่ออกมาโอ้โห เอาอะไรมาขับวะเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเลยทั้งขี้นกทั้งคราบใบไม้ทั้งเศษฝุ่นเศษอะไรไม่ได้เช็ดเลยอ่ะบ่งบอกว่าไม่มีเวลานะครับที่จะดูแลรถ ผมมองว่ามันมันหมองมันหมดราศี ผู้ชายหลายคนเชื่อว่านะครับที่ดูแลรถดีๆเนี่ยรถ สกปรกรถเก่าๆหรือรถแบบเป็นคราบเป็นอะไรขับขับไม่ออกเลยนะจะต้องไป car care แต่ผมไม่ค่อยได้ไป car care ผมล้างเองเช็ดเอง นะครับรถที่บ้านผมเป็นอย่างนั้นมาตลอดนะครับยี่สิบปีนี้ เข้า car care อยู่ในภาวะจำเป็นจริงๆที่จะเข้าแค่นั้นนอกนั้นไม่เคยเข้าเลยนะครับ ภรรยาผมแล้วก็ลูกผมหรือคนทางบ้านก็จะเห็นผมเนี่ยมีภาพเอาน้ำฉีดให้มันนุ่มก่อนแล้วก็ฉีดฉีดค่อยๆลงแชมพูค่อยๆขัดนะครับทั้งภายนอกภายในเอาเครื่องดูดฝุ่นมาประมาณนี้นะครับ กลับมาที่รถยุโรปนะครับผมก็แนะนำนะครับให้ทุกท่านลองซื้อดูนะครับ ถ้าคู่แข่งกับรุ่นนี้ก็คือเป็น อะไรนะเบนซ์เบนซ์ อี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับรุ่นนั้นก็เป็น ดีเซลเหมือนกันของผมคันนี้ก็เป็นดีเซลเครื่อง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับเทอร์โบเดียว เดี๋ยวนี้เป็นดีเซลเทอร์โบละ ซื้อมาก็ อาจจะไม่ได้ใช้ประจำที่ผมบอกไงว่ารถบางอย่างก็ไม่ต้องใช้ประจำนะครับไม่ต้องใช้ประจำถ้าคุณจะใช้ประจำก็ได้แต่ผมผมไม่ได้ใช้มันประจำเพราะว่าบางอย่างเวลาผมเดินทางไป ไปตะลงไปตลาดไปข้างฟุตบาทไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางหรือไปนู่นไปนี่ ผมก็ใช้คันอื่นไปนะครับรู้สึกมันจะคล่องตัวนะครับคล่องตัวกว่า นะคันนี้ก็ เอาเป็นว่า ออกงานออกงานสังคมแต่ผมก็ไม่ค่อยมีสังคมให้ออกหรอกนะครับเพราะผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เข้าสังคมอะไรมากมายแต่หมายความว่ามันเป็นความภูมิใจนะครับลึกๆบางคนอาจจะไม่มีคำตอบแม้แต่ภรรยาของผมไม่รู้เขาจะมีคำตอบอยู่ในใจหรือเปล่านะครับว่าไอ้ผมซื้อมาทำไมคันนี้แต่ผมมันมีคำตอบอยู่ในใจของผมอยู่แล้วนะครับแล้วบอกถามว่าชอบรถมือสองหรอก็ไม่ชอบหรอก <coughs> นะครับแต่ว่าโอเคมันทุกอย่างมันดูดียังใหม่อยู่นะครับสภาพภายในเบาะเบิบยังไม่ช้ำ <coughs> ถ้าเป็นไปได้นะครับ ในอนาคตภายภาคหน้ามานะครับ รถคาร์ดอีกสักสามล้านห้าสี่ล้านห้าเท่านั้นเรามีเยอะๆเลยนะครับ เออเราก็จะซื้อนะครับเราก็จะซื้อ ส่วนตัวผมนี่ถ้ามีเยอะก็ค่อยซื้อนะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องดิ้นรนขนขวายไปขับคันเดิมไปก็ได้ นะครับ แต่รถใหม่ยังไงที่บ้านมันต้องมี นะครับที่บ้านมันต้องมีเพราะอะไรครับเวลาเดินทางไกลพาลูกพาเมียไปหนูไปนี้ไปนั่นนะครับผมอาจจะใช้รีโวก็ได้นะครับรีโวไปเนี่ยตอนนั้นที่พาไปลูกเมียไปเที่ยวมาเลเซียก็ขับรีโวไปคันนี้ก็คงไม่เหมาะ นะครับเพราะหนึ่งรถมันรถมันเตี้ยมันแบนยาวนะฮะแล้วก็ขับแล้วมันก็สัมภาระก็ขนมากไม่ได้ ก็ขับรีโวไปบางคนไม่ขับรีโวก็ถ้าเขามีกำลังทรัพย์เขาก็ไปซื้อพวก Fortuner นะครับไปซื้อพวก รถ เอส ยู วี บางคนก็ไม่สนใจ พี พี วี ด้วยซ้ำนะครับผมเคยพูดแล้วนะครับอะไรคือตลาด พี พี วี อะไรคือตลาด เอส ยู วี นะครับอะไรคือกระบะบางคนเขาก็ ไม่สนใจเพราะที่บ้านเขามี เอส ยู วี อยู่แล้วเช่น เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือจะเป็นพวก ซี เอ็กซ์ ห้า ก็ได้ ซี เอ็กซ์ แปดสิบ ก็ได้นะครับ Volvo ก็ได้แล้วก็เขาก็ไม่สนใจพวกนี้แล้วพอเขาอยากจะได้รถบึกๆลุยๆเขาก็ไปซื้อ Raptor นะครับ Raptor เขาก็ได้ต้องการทรงกระบะเลยเขาก็ไม่ไป พี พี วี เพราะว่าตลาดมันซ้ำซ้อนกับพวกรถรถในประเภทนี้ของบ้านเขาและยิ่งคนเกษียณแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้ไปไหนกันแบบเยอะแยะถึงขั้นต้องนั่งกันสามแถวอะไรหรอกนะครับก็ขับ กระบะแล้วก็ Raptor คันเดียวจบเลยนะครับประมาณนั้น ประมาณนั้น อันนี้ก็จะถึงแล้วดูนี่ท้องฟ้าสวยงามนะครับ ถ้าผมไม่ได้อัดคลิปนี้ผมก็ปื๊ดเดียวก็ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบก็ แรกๆไปร้อยสี่สิบแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอันนี้อัดคลิปเวลาอัดคลิปสมองมันก็จะ ค่อยๆพูดนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือพี่ก้องก็ต้องมาอ่านน้ำพุร้อนบ่อยหน่อยนะฮะไม่ <laughs> ไม่ได้แก่อุ้ยเอาพี่ก้องมานินทาเรื่อยเลย นะ พี่ก้องกับไอ้นูโวนี่ผมเคยไปแสดงที่โรงเรียนผมนะตอนเขาเรียกวันอะไรอะวันที่มหกจบอะนะครับแล้วก็ โรงเรียนเขาเชิญมางานอะไรบอลเบิร์นอะไรว่างานบอลอะไรเนี่ยเอออย่างเงี้ยนะครับก็มาอยู่บนเวทีเลยนะตอนนั้นมีนูโวมีมาด้วยกำลังเปิดตัวเลยนะครับนูโวแล้วก็จะมี อีกวงหนึ่ง ไอ้วงที่ ลืมลืมใจมันสุดสยิวว่าวิวเสียจนวุ่นวายกลับมาเถิดวันแม็กอินทอชอ่ากลับมาเถิดวันวา โอ้โห ดังมากปังมากแล้วก็ไมโครก็เพิ่งออกด้วยช่วงนั้นนะครับอ่า อ่าเนี่ยจะถึงแล้วคุยแป๊บเดียวเองนะ ช้าช้าเบรกอย่าให้ลึกมากเปลืองผ้าเบรก นะค่อยๆตบไฟประคองไฟเดี๋ยวไฟมันจะหักรถทางตรงมาดูให้ดีพี่ก้องต้องดูให้ดีนะพี่ก้องเออเพราะว่าพี่ก้องหูตาเริ่มเดี๋ยวไม่ค่อยไม่ค่อยคมแล้วนะครับแต่พี่ก้องนี่ทำให้ผมขำมากเลยนะ นอนถ้าพี่นอนแล้วเนี่ยอย่าปลุกนะเพราะว่าอะไรนะ เดี๋ยว
หลับยาก
เดี๋ยวพี่หลับยากโอ้ตรงนี้จะเลี้ยวจังหวะนี้พอดีเลยเนี่ย รถตรงก็มารถนี้ก็จะเลี้ยวซอยเข้าช้า เวลาจังหวะที่มันมองแล้วมันจะบวกกันเนี่ย รถตู้ก็จะมาลักไก่ขวาอีก คือจังหวะนี้รถรถคันนี้มันเข้ามาพอดีแล้วรถตรงก็มาถ้ามาปุ๊บผมต้องไปติดคันนี้รถตู้ตามมา สมองเราต้องคำนวณให้ทันว่ามุมไหนจะเกิดอุบัติเหตุมุมเกิดอุบัติเหตุกับมุมที่ปอดแหกอาจจะดูใกล้กันบางคนอาจจะเป็นมองมุมปอดแหกช่างมันในพวกนี้ นะครับช่างมัน ใจกล้าเนี่ยตายก่อนมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมอยู่ได้ถึงวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมเก๋าพอแล้วผมก็รู้ว่าคนที่อายุหกสิบเก๋าพอที่อยู่รอดมาถึงปัจจุบันขับรถไม่ตายคนเจ็ดสิบขับรถได้ไม่ตายก็เก๋าพอนะครับไอ้พวกยี่สิบกว่าๆแล้วก็วาจาสามหาวเนี่ยบางทีก็ลาโลกไปก่อนไม่ได้พูดไม่ได้อยู่จนแก่พูดง่ายๆนะครับบางทีก็มาดูถูกในเรื่องของคนโอ้ยขับรถปอดแหกขับรถกลัวกลัวแล้วออกจากบ้านมาทำไม พวกนี้ก็โบราณเขาว่านั่นแหละปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมตามนั้นน่ะอย่าไปยุ่ง นะอย่าไปยุ่ง นี่รถมันสูงๆเนี่ยต้องห่างนิดหนึ่งมันเฉี่ยวกิ่งไม้อยู่นะเนี่ยถ้ากิ่งไม้มันร่วงมาโดนหน้ารถเรามันก็คงไม่รู้เรื่องหรอก แล้วไปเอาเรื่องมันก็เดี๋ยวมันก็บอกไม่มีตังค์อีก เออคือมันขนมาสูงไงเอ๊ะมันขนมาสูงหรือว่าไอ้กิ่งไม้มันต่ำวะ ตามนั้นนะเดี๋ยวจะอะไรเป็นรายการบ่นอีกแล้วไอ้เรื่องบ่นนี่เป็นเรื่องปกตินะ เออ เออ จะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ววันนี้อากาศกำลังดีฝนปรอยๆแช่แล้วจะไม่ได้ร้อนเกินไป ไอ้คันนี้ผมไม่ค่อยชอบจอดจอดรถตากแดดมากนะกลัวพวกหน้าจงหน้าจอเนี่ย เดี๋ยวหน่อยมีเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านจริงๆก็มีนี่วะเออลืมไป แล้วถ้ามีแล้วทำไมมาขับรถเก่าเออค้านกันวะ อ๋อผมซื้อที่ซื้อที่เยอะ หลักการคุ้มค่ามันก็มีแต่ว่าใช้ชีวิตก็ต้องใช้บ้างนะครับ เงินล้านกว่าบาทถ้าสำหรับคนมีร้อยล้านผมว่าไม่เยอะหรอกนะครับ ซื้อรถใหม่มันก็ทำให้กระดีกระดานะ แต่ถ้ารถเดิมมีก็บำรุงให้ดีนะครับบำรุงนี่ใช้ใช้ตังค์เยอะนะบางทีบำรุงไปบำรุงมานี่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่ก็ กี่เปอร์เซ็นต์น่ะนะครับอาจจะเป็นแสนบาทอาจจะเป็นสองแสนบาทเลยทีเดียวถ้าต้องการให้รถคันเดิมมันยังใช้งานได้ดี บางทีบำรุงมากก็กลายเป็นโอ้ซื้อใหม่ดีกว่า แต่มันก็เงินจ่ายไปบำรุงหนึ่งแสนกับซื้อใหม่ล้านเก้าซื้อใหม่สองล้านสมมตินะมันก็ต่างกันนะ บำรุงหนึ่งแสนยังไงมันก็ถูกกว่า แต่ก็ต้องบำรุง รถยนต์มันเช็คตามระยะนะ เช็คตามระยะระยะใหม่ที่ใช้ไปอ่าเลี้ยวแล้วนี่ดิกล้องถ่ายหมดเลยเนี่ยโอ้นี่น้ำพุร้อนที่ผมซื้อไว้นี่อันนี้ของผมหมดเลยนะเนี่ยที่ผมซื้อไว้เนี่ยไล่ไปเนี่ยนี่ผมมาเปิด ซื้อไว้มีใครเชื่อไหมเนี่ยในคลิป ว่าผมซื้อไว้เนี่ย ถ้าเชื่อก็ไม่รู้ก็ตาม <laughs> เนี่ยผมซื้อหมดเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเนี่ยผมให้ประชาชนมาเที่ยวเก็บเงินยี่สิบสามสิบบาท ค่าแช่เอาแค่แช่แช่เท้านี่แช่ฟรีนะครับแล้วแต่บริจาค แต่ผมเอาห้องส่วนตัวบ้านผมรวยผมต้องเอาห้องส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ คนละร้อย ราคานี้ ไม่ใช่คนทั่วไปจะมาได้ง่ายๆนะร้อยหนึ่งนะโอ้โห ถ้าห้องนู้นเจ็ดสิบเจ็ดสิบ บางทีช่วงผมถังแตกผมก็ไม่เอาเจ็ดสิบ พูดเยอะไม่มีที่จอดเลย
ก็เรียกว่าประหยัด
เออ อะไรประหยัดนะอ่าโอเค สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ วี ไอ พี คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด